นางสีผีท้องกลม สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับผม อาจารย์ยอด เช่นเคยครับ วันนี้จะขอนำท่านผู้ฟังย้อนกลับไปสู่เรื่องราวของกฎแห่งกรรม เรื่องของความรัก ความริษยา และวิญญาณที่ยังคงวนเวียน เพราะแรงอาฆาตแค้น ในเรื่องที่มีชื่อว่า นางสี ผีท้องกลม เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งแถบชานเมือง ตัวเอกของเรื่องคือ ทรงพล ชายหนุ่มรูปงาม การศึกษาดี เป็นที่หมายปองของสาวๆในหมู่บ้าน ทรงพลได้กลับมายังบ้านเกิดหลังจากเรียนจบ พร้อมกับพาภรรยาสาวสวยที่กำลังตั้งครรภ์แก่กลับมาด้วย เธอชื่อว่านางสี เป็นหญิงสาวชาวบ้านธรรมดา มีเพียงกริยามารยาทที่งดงาม และความรักที่จริงใจต่อทรงพลเป็นสินทรัพย์ติดตัว การกลับมาของทั้งสองสร้างความไม่พอใจให้กับนางเมตตา ผู้เป็นแม่ของทรงพลเป็นอย่างมาก นางเมตตาวาดหวังจะให้ลูกชายได้แต่งงานกับวิไลหญิงสาวผู้เพียบพร้อมทั้งฐานะและหน้าตา ทั้งยังเป็นคนที่นางเมตตาหมายมั่นปั้นมือไว้ให้เป็นลูกสะใภ้ เมื่อเห็นว่าทรงพลพาลูกจ้างร้านข้าวแกงอย่างนางสีเข้าบ้าน แถมยังมีหลานอยู่ในท้องมาด้วย ความเกลียดชังจึงประทุขึ้นในใจของนางเมตตาและปราณีลูกสาวของตน นับตั้งแต่นางสีย้ายเข้ามาอยู่ในบ้าน เธอก็ถูกสองแม่ลูกกลั่นแกล้งอยู่เสมอ ทั้งโขกสับใช้งานหนัก ให้กินข้าวเหลือเดน และด่าทอด้วยถ้อยคำที่เจ็บแสบ แต่นางสีก็อดทนทุกอย่างเพื่อทรงพลและลูกในท้อง เธอมิได้นำเรื่องราวความทุกข์ใจไปบอกเล่าให้สามีต้องกังวลใจแม้แต่น้อย ฝ่ายวิไลนั้นเมื่อทราบข่าวว่าทรงพลกลับมาพร้อมภรรยา ก็ร้อมรุมในใจด้วยความหึงหวงและความผิดหวัง จากที่เคยเอาอกเอาใจนางเมตตาและปราณี ก็ยิ่งทวีความเอาใจใส่ หวังจะให้สองแม่ลูกช่วยเป็นแรงสนับสนุนตน และหาทางกำจัดนางสีให้พ้นทาง วันหนึ่ง ขณะที่ทรงพลไม่อยู่บ้าน นางเมตตาและปราณีก็ใช้งานนางสีอย่างหนักตามเคย จนกระทั่งวิไลแวะมาหาที่บ้าน เมื่อสบโอกาสที่นางสีเดินอุ้นท้องโยเยลงบันไดเรือน วิไลที่เต็มไปด้วยความริษยาจึงแอบย่องตามหลังไป แล้วใช้มือผลักร่างของนางสีอย่างสุดแรง ร่างของหญิงท้องแก่เสียหลัก กลิ้งตกบันไดสูงลงมากระแทกกับพื้นด้านล่างอย่างแรง เลือดสีแดงสดไหลนองออกมาจากหว่างขาและศีรษะที่แตก นางสีนอนนั่นนิ่ง ดวงตาเบิกโพลงจ้องมองไปยังบันไดเรือน ก่อนจะสิ้นใจไปพร้อมกับลูกในท้องอย่างน่าเวทนา เรื่องราวถูกปั้นแต่งขึ้นว่าเป็นอุบัติเหตุลื่นตกบันไดเอง ทรงพลเสียใจกับการจากไปของภรรยาและลูกอย่างที่สุด แต่ก็ไม่อาจล่วงรู้ความจริงอันโหดร้ายได้ งานศพของนางสีถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย ท่ามกลางความสะใจของวิไลและสองแม่ลูก แต่ว่าเรื่องราวมิได้จบสิ้นลงเพียงเท่านั้น หลังจากคืนวันเผาศพของนางสี ชาวบ้านในละแวกนั้นต่างก็เริ่มพบเจอกับเรื่องราวแปลกประหลาด หลายคนเห็นเงาของผู้หญิงท้องแก่เดินวนเวียนอยู่รอบๆบ้านของทรงพลในยามค่ำคืน พร้อมกับเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นที่ฟังแล้วชวนขนหัวลุก บ้างก็ได้ยินเสียงผู้หญิงตะโกนเรียกหาลูกอยู่โหยหวนว่า ลูกจ๋าแม่มารับแล้ว วิญญาณของนางสีไม่ได้ไปสู่สุคติ แต่ยังคงวนเวียนอยู่ณที่ที่เธอเสียชีวิต ด้วยความรักและห่วงหาลูกที่ไม่มีโอกาสได้ลืมตาดูโลก และด้วยแรงอาฆาตแค้นต่อผู้ที่กระทำกับเธออย่างโหดเหี้ยม คืนหนึ่ง ขณะที่วิไลกำลังนอนหลับอยู่ในห้องของตน เธอต้องสะดุ้งตื่นกลางดึก เพราะเสียงลมพัดกระโชกแรงจนหน้าต่างเปิดออก เผยให้เห็นร่างของผู้หญิงผมยาวสยายยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ดวงตาของร่างนั้นลุกวาวเป็นสีแดงก่ำจ้องเขม็งมาที่เธอ วิไลกรีดร้องสุดเสียงเมื่อจำได้ว่านั่นคือนางสี วิญญาณของนางสีปรากฏตัวให้วิไลเห็นในสภาพที่น่าสยดสยอง ใบหน้าขาวซีดเปรอะเปื้อนไปด้วยคราบเลือด ท้องของเธอกลวงโบและมีเสียงทารกร้องไห้ดังออกมาจากโพรงท้องนั้น มึง มึงเอาลูกกูไปไว้ที่ไหน เสียงเย็นเยียบนั้นก้องอยู่ในหัวของวิไล นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา วิไลก็ถูกวิญญาณของนางสีตามหลอกหลอนไม่เว้นแต่ละวัน จนกลายเป็นคนสติฟั่นเฟือน หวาดผวา พูดจาไม่รู้เรื่อง ในที่สุดก็คลุ้มคลั่งวิ่งหนีออกจากบ้านไปอย่างไร้จุดหมาย ส่วนนางเมตตาและปราณีก็มิอาจรอดพ้นจากกรรมที่ได้ร่วมก่อ ทั้งสองล้มป่วยลงอย่างไม่ทราบสาเหตุ ร่างกายซูบผอมจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก มักจะละเมอหวาดกลัวและร้องขอขมาในสิ่งที่ได้ทำลงไป สุดท้ายก็สิ้นใจตายตามกันไปในเวลาไม่นาน เรื่องราวของนางสีผีท้องกลม เป็นอุทาหรณ์สอนใจถึงผลแห่งกรรมที่เกิดจากความริษยาอาฆาต แม้ตัวจะตายไป แต่ดวงจิตที่ผูกพันด้วยความแค้นนั้นยังคงอยู่ เพื่อรอวันทวงคืนความยุติธรรมให้กับตนเองและลูกที่ยังไม่ได้เกิด สวัสดีครับ